สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคือเรื่องยาชุด ครับ มีใช้กันมากยาชุดโดยเฉพาะในต่างจังหวัดชาวไร่ชาวนาชาวสวนอะไรพวกนี้ผู้ประกอบวิชาชีพ แบกหามยกของหนัก ทำให้ปวดเมื่อยปวดหลังอ่อนเพลียอะไรพวกนี้ นะครับเหนื่อยล้า อ่อนล้า ซึ่งกรณีทำงานหนักยกแบกหิ้วหามก็จะก่อให้เกิด อาการดังกล่าวได้ นะครับ กลุ่มคนดังกล่าวบางส่วนก็ไปพบแพทย์ก็ถือว่าโอเคจะได้รับการรักษา ตรวจและรักษาที่เหมาะสม แพทย์ก็จะ อธิบายการปฏิบัติ ตัวสาเหตุและแนะวิธีป้องกันซึ่งสำคัญที่สุด เพราะจะเน้นท่าทางการทำงานอะไรพวกนี้ความหักโหมการทำงาน รู้จักประเมินกำลังตัวเอง การออกกำลังกายป้องกันการบาดเจ็บ ที่กล้ามเนื้อข้อบริเวณแขนขาอะไรพวกนี้ นะครับยาชนิดไหนควรรับประทานยาชนิดไหนไม่ควรรับประทานอะไรพวกนี้ แพทย์ก็จะได้อธิบาย ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ก็มีบุคคลบางส่วนชอบซื้อยาชุดแก้ปวดมากิน อันนี้เป็นอันตรายมากเพราะว่ายาชุดจะประกอบด้วยยาแก้อักเสบยากล้ามเนื้อข้อ ยาคลายกล้ามเนื้อวิตามินและที่สำคัญคือสเตียรอยด์อะไรพวกนี้ นะครับ หลังจากรับประทานยาพวกนี้แล้วไม่ว่า โรคใดๆก็จะดีขึ้นทั้งนั้น นะครับ เป็นยาครอบจักรวาลซึ่งบุคคล บางจำพวก ถ้ารับประทานยาชุดดังกล่าวเกิดเรื่องได้ มีเรื่องอะไรบ้างล่ะที่จะเกิดหลังจากรับประทานยาชุด นะครับ บางคนก็จะแพ้ยา แก้อักเสบกล้ามเนื้อและข้ออะไรพวกนี้ ทำให้เกิดผื่น รุนแรงบวม นะครับ ที่ผิวหนัง คันทั้งตัว อะไรพวกนี้ถ้าเป็นมากอาจจะผิวลอกคล้ายๆไฟไหม้น้ำร้อนลวกได้ ซึ่งมีอันตรายมากถึงขั้นเสียชีวิตได้ นะครับ บางคนที่มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะ มีโรคประจำตัวโดยไม่รู้ตัวเพราะว่าไม่เคยเช็คอัพร่างกาย แล้วก็ไม่มีอาการเช่นเป็นโรคไต ซ่อนเร้นโรคหัวใจซ่อนเร้นอะไรพวกนี้ พอกินยาแก้อักเสบกล้ามเนื้อยาแก้อักเสบข้ออะไรพวกนี้หรือยา พวกนี้รับประทานเข้าไป ก็เกิดไตวายได้เฉียบพลันได้เกิดบวมแล้วก็เกลือและน้ำคั่งไตทำงานน้อยลงปัสสาวะออกน้อยลงหัวใจทำงานหนักขึ้น เกิดน้ำและเกลือคั่งในกระแสเลือด ทำให้บวม เกิดหัวใจวายตามมาเสียชีวิตได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังปอดบวมน้ำอะไรพวกนี้ทำให้เสียชีวิตได้เช่นกัน บางรายผู้สูงอายุมีภูมิต้านทานไม่ดี หรือเป็นเบาหวานอะไรพวกนี้โดยไม่รู้ตัวไม่เคย check up ไม่เคยรักษามาก่อน ไม่มีอาการ นะครับพอได้ยาชุดเข้าไปก็จะกดภูมิต้านทานภูมิต้านทานก็จะลดลง ทำให้ติดเชื้อง่าย เช่นวัณโรคปอดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียชั้นสูง หรือเชื้อ แบคทีเรียอื่นๆ นะครับทำให้ติดเชื้อรุนแรงได้หลายระบบ เช่นปอดอักเสบ เยื่อหุ้มสมองอักเสบ ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะอะไรพวกนี้ หรือว่าติดเชื้อที่ผิวหนัง เชื้อก็จะลาม บางคนเชื้อลามเข้าไปในกล้ามเนื้อ ทำให้กล้ามเนื้ออักเสบแล้วก็ เป็นกล้ามเนื้อตายอะไรพวกนี้ สุดท้ายคือต้องอาจจะติดเชื้อรุนแรงในกระแสเลือดด้วย ถ้าคนทนไม่ได้ก็จะเสียชีวิตในที่สุดได้ นั้นพบได้บ่อย นะครับสเตียรอยด์ในยาชุดมันทำให้กระดูกพรุน กระดูกบาง แล้วก็หักง่าย โดยเฉพาะในผู้สูงอายุต้องระวัง เช่นข้อสะโพกหัก แขนขาหักง่าย ถ้าหกล้มอะไรพวกนี้ต้องระวังอย่างมาก พอหักก็จะเดินไม่ได้ละ พอเดินไม่ได้ก็นานๆเป็นเดือน ต่อมาก็เดินไม่ได้อย่างถาวรเลย กลายเป็นคนพิการไปเลย เป็นปัญหากลายเป็นคนไข้ ติดเตียงไปเลย เป็นภาระต่อไปได้ นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังอย่างมาก อีกประการก็คือบางคนได้ยาชุดก็จะมีอาการคล้ายๆโรคจิต ได้ เป็นจากยาสเตียรอยด์นี่แหละ นะครับ เกิดหูแว่วภาพหลอนเสียงสั่งสับสนหลงผิดเพ้อได้อะไรพวกนี้หลังได้รับประทานยาสเตียรอยด์เข้าไป เพราะฉะนั้นต้องระวังอย่างมากเข้าใจบางคนเข้าใจว่าผีเข้าบ้างอะไรบ้างพวกนี้ นะครับ ยิ่งคนอ้วน พวกนี้มีแนวโน้มจะเป็นเบาหวานพอได้ยาสเตียรอยด์เข้าไปเกิดน้ำตาลในเลือดสูง เกิดเป็นเบาหวานเนื่องจากยาได้ปัสสาวะบ่อยกินได้แต่ผอมลงผิวน้ำบ่อย อาการเหมือนเบาหวานเลย ก็พบได้ แต่อย่างน้อยที่สุดถ้าเจาะเลือดตอน ก่อนอาหารอะไรพวกนี้ ก็จะสูงกว่าคนปกติ นะครับ อย่างแน่นอน นะครับแม้จะไม่มีอาการอย่างอื่นแล้วก็พอเบาหวานระยะเวลานานน้ำตาลสูงระยะเวลานานก็ทำให้ภูมิต้านทานลดลงอีก ก็จะติดเชื้อง่ายอีกเพราะฉะนั้นทำให้เสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นต้องระวังอย่างมาก นะครับเป็นยาชุดเป็นอันที่อันตรายมาก ไม่จำเป็นพยายามหลีกเลี่ยงเสียนะครับ เพราะว่าจะเป็นปัญหามากทำให้บาดเจ็บล้มตายแล้วก็เสียชีวิตได้นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ